สูงสุดด้วยความนึกคิด เหมือนยืนอยู่บนยอดเขา คนที่ยืนอยู่บนยอดเขา ย่อมจะเห็นมากกว่าคนที่ยืนอยู่กลางเขา เชิงเขา คนสามคนนี้ต่างกันนะ คนที่อยู่เชิงเขา ก็เห็นระดับหนึ่ง คนที่อยู่กลางเขาก็เห็นระดับหนึ่ง คนที่อยู่ยอดเขา ก็เห็นระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นจิตชั้นสูงข้อที่หนึ่ง สูงสุด ด้วยความนึกคิด เสมือนหนึ่งยืนอยู่บนยอดเขา ข้อที่สอง สงบ ลาดลุ่มลึก เหมือนท้องทะเล ยากที่สามัญชนจะยังถึง สงบ ลาดลุ่มลึก เหมือนท้องทะเล ยากที่สามัญชนจะยังถึง ท้องทะเลเนี่ย ผู้ที่รู้ดี คือนักสำรวจทะเล นักสำรวจทะเลเท่านั้นแหละเขาจะรู้ทะเลได้ดี ตรงไหนลึกตรงไหนมีภูเขาตรงไหนอันตรายตรงไหนมีปลาชุกชุม ตรงไหนมีอะไรต่ออะไร พวกนักสำรวจทะเลเท่านั้นแหละเขาจะรู้จัก คนสามัญธรรมดาเนี่ยไม่รู้จัก ไม่รู้จัก การฝึกสมาธิก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ฝึกสมาธิเท่านั้นแหละ ถึงจะรู้จักจิตของตัวเองว่าสงบลาดลุ่มลึก ไปแค่ไหน ผู้ประพฤติปฏิบัติเท่านั้น สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นข้อที่สองสงบ ลาดลุ่มลึกเหมือนท้องทะเล ยากที่สามัญชนจะยังถึง ข้อที่สาม สว่างสวัย ด้วยญาณ และปัญญา สว่างสวัยด้วยญาณและปัญญา เสมือนลูกไฟดวงใหญ่ สาดส่องอยู่บนยอดเขา ไปในทิศทั้งสี่ หัวใจของนักปฏิบัติระดับนี้ เหมือนลูกไฟดวงใหญ่ สาดส่องอยู่บนยอดเขา เราลองพิจารณาดู ลูกไฟดวงใหญ่ สาดส่องอยู่บนยอดเขาไปในทิศทั้งสี่ จะสว่างสวัยแค่ไหน จิตใจของนักพัฒนาที่มาถึงระดับนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านสามารถที่จะรู้ได้ จิตใจของท่านสว่างสวัย ข้อต่อไป สะอาด สง่างาม เหมือนดอกอุบล ยามรุ่งอรุณ ดอกอุบลก็คือดอกบัว ยามรุ่งอรุณเนี่ยสะอาดสง่างามที่สุด ดวงจิตของนักปฏิบัติมาถึงระดับนี้ก็เช่นเดียวกัน สะอาดสง่างาม เหมือนดอกอุบลยามรุ่งอรุณ ข้อต่อไป มั่นคง เหมือนภูเขาใหญ่ จิตใจของนักปฏิบัติมาถึงจุดนี้มั่นคง เหมือนภูเขาใหญ่ ภูเขาใหญ่ ลมใต้ฝุ่น ลมพายุโซนร้อน ลมดีเปรสชัน ลมสลาตัน ลมทอร์นาโด ไม่สามารถที่จะพัดพังภูเขาใหญ่ได้ ชั้นใดก็ดี โลกธรรมแปด ลาภ ยศ สรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ไม่สามารถที่จะมาพัดนักปฏิบัติ ให้ หวั่นไหวไปได้ เพราะว่าจิตใจของท่าน มั่นคงเหมือนภูเขาใหญ่ อันนี้นักปฏิบัติรู้ได้ด้วยตนเอง ข้อต่อไป เฉลียวฉลาด รู้เท่าทันเหตุการณ์ได้อย่างฉับพลัน อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีใครมาถามอะไรต่อมีอะไร ท่านจะตอบได้ทันที เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายสังเกตไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัชกาลที่เก้า เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมา พระตำหนักภูพานราชนิเวศตำหนักภูพิงราชนิเวศทักษิณราชนิเวศ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ท่านจะเสด็จไป กราบพระ ผู้หลักผู้ใหญ่ นักปฏิบัติ เป้าหมายสำคัญเพื่อ ถามปัญหา จากพระมหาเถรานุเถระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสด็จมาภาคอีสานของเรา ท่านก็จะเสด็จไปถามปัญหา จากพระผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องประเทศชาติบ้านเมือง เกี่ยวกับเรื่องปัญหาส่วนพระองค์เกี่ยวกับเรื่องปัญหาประเทศชาติบ้านเมือง จะมีทางแก้ทางออกอย่างไร ท่านจะได้คำตอบเป็นที่พอใจ เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านสามารถถวายคำตอบชี้แจง ให้เป็นที่พอพระราชฤทัย นี่ เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันเหตุการณ์ได้อย่างฉับพลัน จะขอยกตัวอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สักสามรูปให้ฟัง รูปที่หนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ใครๆก็ทราบว่า ท่าน มีจิตชั้นสูง บรรลุธรรม สามารถที่จะรู้เรื่องต่างๆได้ คนที่มาเนี่ย คิดอย่างไร ท่านจะรู้หมด ท่านรู้หมด แม้แต่ท่านเทศอยู่ท่านก็รู้ ว่าใครคิดอย่างไรท่านรู้ มีอยู่คราวหนึ่ง มหาปรริญญาแปดประโยคกับมหาปรริญญาเก้าประโยค จากกรุงเทพ จุดมุ่งหมายก็ สงสัย ว่าหลวงปู่มั่น ท่านรู้จักจิตใจของคนอื่น ว่าใครคิดอย่างไรอย่างไง มหาสองรูป นี่ก็อยากอยากจะมาทดลองด้วย แล้วก็อยากจะมาฟังธรรมะด้วย พอลงรถที่คิวรถ องค์ปริญญาแปดประโยค วัดหลวงปู่มั่นท่านไม่ฉันเพลนะ พวกเราหาที่ฉันเพลก่อนดีไหม องค์ปริญญาธรรมเก้าประโยค ห่วงทำไมหนอเพล พระกรรมฐาน ไม่ฉันเพลตลอดชีวิตไม่เห็นเป็นไร ไปกันเถอะ พูดกันอยู่ที่คิวรถ ไปเข้าเรดาร์หลวงปู่มั่นแล้ว หลวงปู่มั่นท่านทราบแล้ว เรียกตาผ้าขาวมาตาผ้าขาว ตาผ้าขาวก็มา กราบหลวงปู่มั่น ว่ามีพระสองรูปนะ ท่านฉันเพล ช่วยจัดเพลถวายท่านหน่อย พ่อขาวก็ไปบอกแม่ขาว แม่ขาวก็ช่วยกันจัดอาหารเพลสองสำรับเรียบร้อย ตาผ้าขาวก็จัดอาสนะที่นั่งสองที่เรียบร้อย พอดีมหาสองรูป มาถึงพอดี ปะพวกเราขึ้นไปกราบหลวงปู่ก่อนหลวงปู่นั่ง อยู่ที่รับแขก ก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็ปรารภขึ้นว่า มหา เวลาสนทนาธรรมฟังเทศมีมาก แต่ว่าเวลาฉันเพลมีน้อย รีบไปฉันเพลก่อน ค่อยมาฟังเทศทีหลัง ตาผ้าขาวก็นำพระ มหาสองรูปขึ้นหอฉัน พอขึ้นไปเห็นที่นั่งสองที่ สำหรับกับข้าวสองชุดจัดเตรียมพร้อมเรียบร้อย หายสงสัย ในหลวงปู่มั่น หายสงสัยไม่มีอะไรสงสัยเลยหายสงสัย ที่ล่ำลือว่าหลวงปู่มั่นท่านรู้จักจิตใจของคนโน้นคนนี้หายสงสัย เมื่อฉันเพลเสร็จแล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านก็เทศให้ฟัง ขึ้นบาลีสั้นๆเรียกว่าจุลนียบท บาลีสั้นๆอาตมาพูดนั้นยาวบาลีของอาตมายาว แต่ของหลวงปู่มั่นสั้นๆมหาปริญญาแปดประโยคถ้าก็เก่งภาษาบาลี คิดอยู่ในใจว่า บาลีหลวงปู่มั่นขึ้น ถูกหรือเปล่าเนาะ หรือบาลีป่าไม่เหมือนบาลีบ้านบาลีเมือง มหาคิดอยู่ในหัวใจนะคิดอยู่ในใจ แต่มันก็ไปเข้าเรดาร์หลวงปู่แล้ว หลวงปู่ท่านก็ไม่ว่าแล้วก็เทศไปเทศไป จบแล้ว มองไปหา องค์ปริญญาแปดประโยค มหา บาลีหลวงปู่ขึ้นก็ไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่า ช่างเถอะ บาลีป่าไม่เหมือนบาลีบ้านบาลีเมืองนะมหานะ มหาก็หนาวใจ หนาวใจขึ้นมาทันที ทำไมหนาวใจ มโนกรรม มโนกรรมนี่แปลว่าทำด้วยใจ กายกรรมทำด้วยกาย วจีกรรมทำด้วยวาจา มโนกรรมทำด้วยใจ นี่มหาธรรมกรรมด้วยใจ มหาก็คุกเข่าขึ้นกราบหลวงปู่ ขอประทานอภัยหลวงปู่ ลูกหลานได้คิดอย่างนั้นจริงๆขอโทษขออภัยมากๆจากหลวงปู่ หลวงปู่แล้วก็เออไม่เป็นไรดอกมหา นี่ที่คิดที่ยกตัวอย่างมานี้ ก็เพื่อชี้ให้ท่านทั้งหลายนักปฏิบัติ ได้ทราบ ตรวจสอบดูตัวเอง ตรวจสอบดูตัวเอง นี่ อันนี้เราว่า นี่หลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่มั่น ขอยกตัวอย่างอีกหลวงปู่ ฟั่น หลวงปู่ฟั่นอาจารโร วันหนึ่ง ฉันเช้าเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ปรารภขึ้นกับ กับพระ วันนี้ ในหลวง จะเสด็จมาวัดป่าอุดมสมพร ช่วยกันเตรียมรับเสด็จตามมีตามเกิด พระฉันเสร็จแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดศาลากวดคัดเช็ดถู ปูเสื่อปูพรมตามมีตามเกิด แล้วก็ไปทำความสะอาดลานวัดสถานที่ต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็โทรไปหา แม่ทัพภาคที่สองส่วนหน้า ทราบไหมว่านายหลวงจะเสด็จมาวัดป่าอุดมสมพร แม่ทัพภาคที่สองส่วนหน้าก็ไม่ทราบโทรไปหาผู้ว่าผู้ว่าก็ไม่ทราบโทรไปหานายอำเภอนายอำเภอก็ไม่ไม่ทราบโทรไปหาศึกษาจังหวัดศึกษาจังหวัดก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าหลวงปู่ ว่านายหลวง จะเสด็จมาที่วัดป่าอุดมสมพร เวลาสิบห้านาฬิกา พอถึงเวลาสิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ขับรถยนต์พระที่นั่ง จากพระตำหนักภูพานราชนิเวศ ไปถึงวัดป่าอุดมสมพร เวลาสิบห้านาฬิกา ไม่ขาดไม่เกิน นี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ถ้าท่านฝึกฝนอบรมมาถึงระดับนี้ ทราบจากนั้นแหละรู้ได้จากนั้นแหละ ขอยกเป็นองค์สุดท้าย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวิโร คราวนั้นท่านอยู่วัดผาน้ำย้อย อยู่กุฏิเก้าสมเด็จสมกุฏิสมรับรองสมเด็จสังฆราช ท่านพักอยู่ที่ มีโยมบ้านท่าสะอาด บ้านท่าสะอาด เป็นหัวการพนัน ก็เลยพูดปาลบกันขึ้นว่า ฝันก็บ่ฝัน คนมาบอกก็บ่มี แต่จะไหนเสด็จซื้อเลขนอมัน ว่า ไปขอหลวงปู่ศรีเพิ่นสิให้บ่นอ ไปขอหลวงปู่ศรีกันน่าว่า คันบอกบ่ถือไม่หนีผำแล้วเนาะ ว้าวกันอยู่บ้านท่าสะอาดเลย หลวงปู่ใหญ่ก็นั่งอยู่ศาลาใหญ่ ปกติสันแล้วสิขึ้นแล้วเด้ สันแล้วเพิ่นสิบ่นั่งดน นั่ง ข้าวเดียวก็ขึ้นไปพัก แต่ว่ามื้อนั้นคุยกับโยม บ่ขึ้นง่าย รอจนกระทั่งคนสองคน มาหอด พอคนสองคนมาหอดกราบหลวงปู่ หลวงปู่มันก็พูดขึ้นว่า ได้ละบ่ไม่มีผำแม่ ไปอาดลาดเลย เอ๊ะ ยกตัวอย่าง ง่ายๆให้ฟัง จิตที่ เฉลียวฉลาด สามารถที่จะรู้ทันเหตุการณ์ได้ อันนี้ ข้อสุดท้าย สะอาดสง่างามผ่องใส เหมือนแก้วเจียระไน จิตใจผ่องใสสะอาด เหมือนแก้วเจียระไน อันนี้คือ จิตชั้นสูง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พยายามฝึกฝนอบรม ตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านอบรมสั่งสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่ทองอินกตปุญโญหรือท่านเจ้าคุณพระราชพัชรยานมุนี ท่านเน้นการรักษาใจ การรักษาใจไม่ได้เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของอะไร เพียงแต่ว่ารักษาใจของเรา ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญา เอาให้อยู่ ให้อยู่ในศีล ให้อยู่ในสมาธิ ให้อยู่ในปัญญา ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดรู้สามอย่าง รู้จำ รู้จริง รู้แจ้ง แล้วก็ให้ได้เห็นสามอย่าง เห็นด้วยตา เห็นด้วยใจ เห็นด้วยปัญญา ก็จะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา วันนี้ ได้แสดงธรรมะ ในงานอายุวัฒนมงคล แปดสิบห้าปี หกสิบสี่พรรษา หลวงปู่ทองอินกตปุญโญ หรือท่านเจ้าคุณพระราชพัชรยานมุนี ผู้เป็นร่มโพร่มไทร ของพวกเราทั้งหลาย เบื้องต้นก็ได้ปรารภ ให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นความสำคัญของอายุ อายุนี่เป็นสิ่งสำคัญ ทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายหลากหลาย อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว นอกจากนั้น ก็ได้ แสดงเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาจิต การฝึกจิตของเรา ตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้อบรมสั่งสอนมา ก็เห็นว่าสมควรเสียเวลา ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทองอินทร์กตปุญโญ หรือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัชรยานมุนี มีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดียิ่งยิ่งขึ้นไป หายจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพสมบูรณ์พลานามัยแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรของศิษยานุศิษย์ไปนานตราบนาน พร้อมกันนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ขอจงมีความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิพาราติการ แสดงพระธรรมเทศนา สมควรเสียเวลา เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้
ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเม วัสมิเชโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิว